ถึงเวลารวยยังฮะ
ได้เวลารวยแล้วค่ะดิฉันไปฟาร์มไก่ไข่ที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมค่ะดิฉันก็เห็นว่าเขามีตัวแบบเหมือนตัวเล้าอะเนาะสำหรับแม่ไก่เนี่ยมีอยู่สองที่ด้านล่างเป็นแบบบ่อน้ำเออ
ครับ อ่าฮะ ครับ อ๋อเหมือนตอนที่เรากำลังจะไปขึ้นเครื่องอย่างนี้ใช่ไหม
ทำไมอะ
ที่เป็นเลาส์เวลาเรา
อ๋อเราก็กินข้าวกินขนมได้แล้วก็รอขึ้นเครื่องเลยไม่ใช่
<laughs> ยังไงเป็นเล้า
เล้าไก่
อ่าโรงเรือน
โรงเรือนมีอยู่สองที่แล้วก็อืมมันจะมีรายได้ประมาณไหนเนาะอยากจะรู้จังเขาก็อยู่ธรรมดานะเจ้าของฟาร์มบุญล้อมเนี่ยคุณพี่เขาก็ทำมาธรรมดาคุยกับเราปกติเลย
ครับ อ่า
เขาบอกว่าเขามีไก่อยู่ประมาณ สามพัน ตัว มีไข่วันละประมาณ สามพัน ฟอง
ต่อวัน
วัน วันวันหนึ่งเขาก็จะมีรายได้ประมาณ ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน บาท
หู
และทุกๆแปดเดือนเขาก็จะขายปลาเบญจพรรณที่อยู่ในบ่อได้ประมาณ สามแสน ถึง ห้าแสน บาท ดิฉันก็ถามแล้วว่ามีลูกชายไหม <laughs> ดิฉันก็ทางลัดไปเลยมีไหมล่ะลูกชายเสียดายจริงๆมีแต่ลูกสาว
อ้าวอ้าวอ้าวทีมงานเราชักจะสนใจแล้ว
เออ
ตาลุกวาวมีลูกสาวลูกสาวโสดไหมถามไหม
เดี๋ยวดูก่อนไปดูก่อนเขายังเด็กอยู่
อ๋ออ่ะดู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  อ๋อ
นี่เขาบอกว่าวันหนึ่งก็จะมาเก็บประมาณ สองถึงสี่ ครั้งนะคะเช้ากับช่วงสายๆแบบนี้ใช้เวลาไม่นานเพราะว่าสองแถวเนี่ยใช้เวลาเก็บประมาณครึ่งชั่วโมงก็เสร็จละเสร็จแล้วเขามีประมาณ
ครับ ครับ
สี่ถึงแปด แถวประมาณนี้ก็คอยไล่เก็บตอนที่เราเก็บได้ครึ่งแถว
ครับ อ่า
คุณแม่คุณแม่เนี่ยเก็บได้แถวครึ่ง
ครับ <laughs>
ความเร็วมันต่างกันสู้กันบ่ได้เลยและเนี่ยเห็นไหมข้างล่างก็คือเป็นบ่อปลาเนาะ
เฮ้ยนี่โรงเรือนเดียวเองเหรอคุณ
ขายที่แบบขายยกบ่อ อันนี้แค่โรงเรือนเดียวครึ่งหนึ่งเขามีสองโรงเรือน
อ๋อ
ก็ทำอาชีพนี้มาประมาณสี่สิบปีได้แล้วตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วก็มาถึงรุ่นคุณพี่เขานะคะ
ครับ
ไก่เนี่ยก็จะมีสิ่งที่เราต้องดูแลเขานิดนึงเหมือนกันคุณผู้ชมเพราะว่าเรามาเก็บไข่เขาก็จะเป็น เป็นชนิดของไก่ที่ต้องการโปรตีนสูงกว่าปกติอาหารมันก็จะมีโปรตีนสูงกว่าปกติเพราะว่าเขาผลิตไข่ทุกวันนะคะซึ่งที่เนี่ยขายไข่แบบคละก็คืออาจจะมีเล็กบ้างใหญ่บ้างคนที่มารับซื้อเขาไปจัดการต่อเอาเองอาจจะแยกไซส์ก็ว่ากันไปขายแผงหนึ่งอยู่ที่เก้าสิบเก้าบาทก็มีหลายขนาดแต่จะว่าขนาดไหนมันก็คือไข่เหมือนกันนะเนาะกินได้สรุปแล้วคุณแม่ให้ผ่านนะว่าเก็บพอได้ช่วยงานพอได้
อืม อ่า อ่า อ่า
ถึงแม้ว่าจะใส่แผงแล้วผิดผิดถูกถูกด้านเพราะว่าไม่เป็นใส่ผิดผิดถูกถูก
อ่าอ่า อ๋อเขาจะมีเขาจะมี
ด้านที่ถูกต้องเพราะว่าด้านที่ถูกต้องพอเอาซ้อนกันอ่ะมันจะแบบช่วยล็อกกันพอดีแล้วก็ช่วยเซฟไข่ได้ด้วยนี่นะคะเงินแสนเงินล้าน
อ๋อ เฮ้ยแต่มันก็มีความสุขดีเนาะ
จริงอ๋อที่บอกว่าไก่จะเซนซิทีฟหน่อยก็คือเขาต้องทำวัคซีนทุกเดือน
อืม
เราต้องคอยดูแลเขาแล้วก็มีอายุในการเก็บเนาะตั้งแต่แบบสองเดือนเริ่มเก็บไข่ได้คุณแม่ไก่จะมีอายุประมาณเท่านี้จะต้องปลดระวังก็จะมีข้อรายละเอียดนิดนึงนะคะ
สำหรับคนที่สนใจเนาะวันละ
อืม
ห้ พัน ตกเดือนละ เก้าหมื่น เฉพาะไข่อย่างเดียว โอ้โหอ่ะหักต้นทุนนู่นนี่นั่นสัก
วันละห้าพัน
อ่ะเหลือสัก สามหมื่น สมมุติเหลือสัก สามหมื่น ก็เลิศแล้วนะ
เออเลิศนะ
ถูกไหมอยู่บ้านมีความสุขมีความสุขนะครับ
อุ๊ย อยู่ดีๆก็ตื่นเต้น
ทำไมอยากเลี้ยงไก่ไข่
ได้เงินเยอะกว่าอ่านข่าวอีกเหรอ
<laughs> เฮ้ยทำไมน่าจริงจังอ่ะ
ท่านช็อกนะ
งั้น ไปสวนโกโก้
ไม่รักคุณผู้ชม รักคุณผู้ชมก็เลยต้องอ่านข่าวเพื่อคุณผู้ชม
งั้น
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ